Hi sisters สวัสดีค่ะ หมอแอนนี่นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับตัวเองแนะนำตัวแล้วก็ร้าน Sistery ของเราค่ะ ร้าน Sistery เนี่ยนะคะ ก่อตั้งมาด้วยตัวแอนนี่ แล้วก็เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่เป็นหมอเหมือนกัน ชื่อคุณหมอจิ๊บค่ะ คุณหมอจิ๊บเนี่ยจบมานานแล้วเป็นคุณหมอที่หน้าตาดี แล้วก็ทำงานด้านความสวยความงามมาหลายปีแล้วค่ะ มีประสบการณ์มาก ส่วนหมอแอนนี่เนี่ยเพิ่งจบมาใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ practice ในเมืองไทยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามีความเป็นหมอลดลงนะ เราก็ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย การเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะต้องแชร์ประสบการณ์กันว่า อะไรใช้แล้วดี อะไรใช้แล้วไม่ดี มีปัญหาผิวแบบนี้ใช้อะไรดี อะไรที่จะช่วยได้ ถึงเป็นคุณหมอเนี่ย ก็ยังต้องการความช่วยเหลือนะคะ ยังต้องปรึกษากันเองบ้าง เราเลยคิดว่าผู้หญิงหลายๆคนทั่วไปน่าจะมีปัญหาเดียวๆกันค่ะ แล้วก็อยากเป็นทางออกเป็น outlet หนึ่งที่ช่วยคุณได้ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไร มีคำถามอะไรก็ติดต่อมาได้ตลอดนะคะ เรามีทั้ง LINE @ Facebook แล้วก็ Instagram ที่ขึ้นไว้เลยค่ะ ยังไงก็มีคอมเมนต์ มีติชมอะไร ยังไง leave comment ไว้ข้างล่างนะคะ เราจะอ่านทุกอันค่ะ แล้วก็จะตอบทุกอันด้วย จะได้พัฒนาให้มันดีขึ้นค่ะ แล้วก็หวังว่า Sistery เป็นร้าน multi brand ที่เราตั้งใจทำนะคะ ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายในคลินิกหรือโรงพยาบาลชั้นนำในเมืองไทยเกี่ยวกับผิวหนังค่ะ ซึ่งมันได้ผลจริง ใช้แล้วดีก็เลยมาบอกต่อค่ะ หรือจะเป็น health gadget ที่แบบใช้แล้วดี มันช่วยได้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็รับ Sistery ไปลองดูค่ะ มา follow กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ หวังว่าเราจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ เหมือนคุณมีพี่สาวน้องสาวอีกคนนึงค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย